สวัสดีครับพบกับดิวนะครับผมจาก Differ Car Option นะครับวันนี้ติดตั้งนอกสถานที่นะครับวันนี้ก็รุ่นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งนะครับวันนี้พามาดูนะครับ ฟอร์จูนเนอร์ นะครับตัวใหม่ล่าสุดนี้ป้ายแดงเลยนะครับยังหอมเลยมาพามาดูนะครับว่าลูกค้าเลือกพรมสีอะไรนะครับใยสีอะไร นี่นะครับอ่ะอันนี้อยู่ในอยู่ในบ้านลูกค้านะครับมองเห็นไหมเอ่ยในกล้องอาจจะมืดนิดนึงนะครับอันนี้เป็นในส่วนของพรม คิว เจ นะครับดำด้ายแดง นะฮะตัวนี้จะเป็นเอ่อลาย วี ไอ พี นะครับนี่นะฮะ อ่าเห็นไหมครับโอเคเห็นอยู่เนาะ นี่นะครับผมตัวตัวตัวงาน คิว เจ เนี่ยนะครับอย่างตัวใยกุชชี่เนี่ยเดี๋ยวสังเกตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง อ่าเดี๋ยวให้ดู ตัวให้ดูตัวพรมก่อนก็ได้เนี่ยอย่างอย่างพรมเนี่ยคือมันจะมีตัวล็อกของมันนะครับตัวล็อกเดิมเนี่ยได้หมดเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวคลิปล็อกนะครับสอดเข้าไปที่ตัวที่ตัวคอนโซลรถเนี่ยเห็นไหมฮะอ่าความแน่นความนุ่มของตัว คิว เจ นี่ครับไม่ยุบไม่ยวบนะครับหนังแท้แน่นอนเนี่ยขูดเคิดไม่มีนะครับผมเนี่ยจากเล็บเนี่ยสบายนะครับอย่างตัวใยนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวใย คือหลายท่านถามว่าทำไมใยมันแตกต่างกันนะครับใยเนี่ยคือมันต่างยังไงกับไวนิล ดูนะฮะเส้นในการเดินเรียงเส้นต่างๆนี่ในการเดินเรียงเส้นต่างๆเนี่ยมันมันมันสวยกว่าเยอะ นะฮะนี่แล้วมันละเอียดกว่าเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยมันง่ายกว่าตัว ตัวใยตัวนี้มันจะทำความสะอาดง่ายกว่าตัวไวนิลเพราะว่าไวนิลมันจะเดินขดกันเยอะนะครับก็ประมาณนี้ส่วนแผ่นกันลื่นนะครับก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับกันกันฝุ่นกันลื่นนะครับตัวนี้ก็จะนุ่มเท้าไม่ได้เป็นแผ่นเหล็กนะฮะเวลาใช้เนี่ยก็ค่อนข้างทนทานนะครับอ่าตัวด้านหลัง นี่นะครับงานเราตัดใหม่ทุกคันนะครับไม่ได้มีงานเก็บค้างสต็อกนะครับบางบางท่านเอ้ย กลัวว่าจะได้เป็นแบบของเก่าของเก็บอะไรอย่างเงี้ยเป็นของแบบตกหล่นค้างสต็อกนะครับอันนี้ไม่มีนะครับตัดใหม่ทุกคันนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูแถวที่สองอันนี้เป็นรุ่นยอดฮิตอยู่แล้วนะครับหลายท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับเป็นรุ่นยอดฮิตอยู่แล้วก็คือตัว ฟอร์จูนเนอร์ นะครับตัวดำด้ายแดงตัวเสริมด้วยกุชชี่ดำ นี่นะครับแถวที่สองอ่าสวยงาม นะครับก็เข้ากับตัวตัดกับสีเบาะ ภายใน นะครับ นี่ นี่นะฮะ สวยงามครับ นี่เดี๋ยวมาดูตัวนี้ลูกค้าเพิ่มในส่วนของใย ใยตัวแถวที่สามด้วยก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับตัวใยก็คือเต็มคันนะครับตัว ฟอร์จูนเนอร์ เนี่ยก็จะตัวใยผืนที่แถวที่สามเนี่ยเป็นผืนใหญ่เลยเต็มคันนะครับก็คือแบบนี้เลย อ่า นี่นะฮะมีติดเบาะนิดนึงโอเค มาดูด้านหลังให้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 ดูคร่าวๆนะครับส่งงานตัวนี้ด้านหลัง ด้านหลังก็คือมี มีครบหมดนะครับมีถึงถาดท้ายตัวนี้แล้วก็มีตัวปิดหลังเบาะตัวนี้นะครับก็คือครบเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับ ใครนะครับที่สนใจนะครับรถรุ่นไหนนะครับ ลองสอบถามมันเข้ามาดูก่อนนะครับ ว่าเเรามีแบบไหนแบบสีอะไรมีอะไรให้เลือก คือมันมีหลายสีหลายแบบนะครับ ก็ลองทักแอดมินหน้าเพจได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามเบอร์ตรงผมก็ได้นะครับ หรือ add ไลน์นะครับ ฝากไว้นะครับ ใครสนใจก็ลองทักกันเข้ามาดูนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ก็ส่งงานเท่านี้นะครับ ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบสอง นะครับลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ